สวัสดีครับ พบกับช่อง กินหรือเที่ยว อ่ะพวกเราจะมาทำอะไรกันนะ
สวัสดีครับ เราจะมาใส่หม้อลมเบรกเสริมนะครับ นี่ดูครับหม้อลมเบรกจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีสายมาเข้าท่อไอดีแค่นี้นะครับ แต่เราจะเสริมไอ้ตัวนี้เข้าไป ตัวนี้สำหรับ Ford Escape นะครับคือมันจะช่วยให้เบรกเรานิ่มขึ้น และการนิ่มขึ้นเนี่ยเราก็แตะเข้าไปเนี่ยมันก็จะอยู่ดีขึ้น ก็เตรียมน็อตนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีน็อตเนี่ยครับน็อตเบอร์10ของ Ford Escape นะครับส่วนรุ่นอื่นเดี๋ยวผมมีโอกาส ผมจะมารีวิวให้ฟัง อันนี้ของ Ford Escape เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีเวลาทำรุ่นอื่นเราจะทำให้ดูนะครับ นี่น็อตเบอร์10ก็เข้าไปที่นี่ ตัวนี้ผมก็ซื้อในแอปนะครับ ก็หรือสั่งทำหรือใครมีความสามารถในการผลิตเองก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ผมก็ทำมาใช้งานเขาเรียกว่าสำเร็จรูปนี่ตัวนี้นะครับแล้วก็ท่อตัวนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู สายยางนะครับโอ้โหไก่ก็ขันสวนยังเลยสายยางนะครับ เราใส่เข้าไปกับตัวนี้นะครับ ตัดให้ประมาณสัก7 นิ้ว 6 นิ้ว 7 นิ้ว แล้วแต่ความชอบใส่เข้าไปกับตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวเส้นนี้เราจะไปต่อเข้ากับสายอันเก่า มันก็จะเป็นตัวช่วยลมนะครับโอเคตัวนี้เราก็ปลดสายเดิมออกนี่ครับ ตัวนี้มาดูที่เครื่องเลย นี่ปลดสายเดิมออกเพื่อจะเสริมลมให้กับเครื่องนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ27 27 เมษายนนะครับ
27
อากาศกลางวันนี่ก็ประมาณ 45 46 45 44แล้วแต่จังหวะ ร้อนมาก อากาศร้อนมากวันนี้ เดี๋ยวเราจะขันน็อตตัวนี้ยึดอีกตัวหนึ่งนะครับมันก็เสร็จแล้ว เสริมลมเบรก แต่ถ้าจะให้ดีต้องใส่วาล์วกันกลับตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาตัดใส่ตรงนี้นะครับตัดใส่ตรงนี้ ตัดวาล์วกันกลับใส่ตัวหนึ่งเพื่อ ให้มันช่วย save ลม ในถังไว้ นะครับ ก็เก็บสายอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ ก็มันอยู่สภาพเดิม ไม่รู้คันอื่นเขาเป็นหรือเปล่าแต่คันนี้ฟอร์ดมัน เมื่อลมมันจะแข็งๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ถือว่าแย่นะ ถือว่าโอเคแต่ว่ามัน เบรกมันจะทื่อๆไม่นุ่ม หม้อลมเสริมช่วยเบรกนะครับหม้อลมเสริมช่วยเบรก ทำให้หม้อลมเราทำงานได้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ เบรกก็จะเบาขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้น แต่ในเวลาเดียวกันมันก็จะ จับดีขึ้น